ครับวันนี้ผมจะพามาดูอาการของรถมอเตอร์ไซค์ อาจจะน้อยคันมากที่จะเป็นอาการนี้นะครับ ซึ่งทำให้ปวดหัวน่าดูเลยครับ เพราะว่าไฟมาออกหัวเทียนปกติ แต่ว่าสตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำมัน จะท่วมหัวเทียนตลอดนะครับ จะกลิ่นน้ำมันเบนซินออกทั้งที่ปรับ เข็ม คาบูแล้วอะไรแล้วก็ ยังเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกก็คิดว่าหัวเทียนบอดแต่ไม่ใช่นะครับหัวเทียนออกปกติ ก็เลยต้องถอดมาล้างดูนะครับ แต่พอถอดออกมาก็เพิ่งจะรู้นะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้น ก็คือตัวนี้ครับลูกยางครับ ลูกยางตัวนี้ที่ติดอยู่กับ เรียกว่าตัวดึงโช้คครับดึงโช้คน้ำมันเกิดหลุดออก แล้วเกิดหลุดออกเสร็จเวลาเราดึงแล้วก็ยางก็ไม่ติดไปด้วย ทำให้ยางติดอยู่ข้างในเกิดปิ้นไปข้างหนึ่ง แล้วก็ทำให้น้ำมันนี่ลงเยอะผิดปกติลง แบบ เยอะตลอดนะครับ ซึ่งทำให้สตาร์ทได้ยาก ก็อาการนี้อาจจะบาง ท่านบางคนที่ว่า รถ เป็นก็ลองดูเช็คดูตรงนี้ด้วยนะครับ แต่อาจจะน้อยคันที่จะเป็นนะครับ นี่อย่างผม ทำการใส่ คืนแล้วก็ แบบว่า ล้างคาบูเสร็จตามเสร็จแล้วผมก็ แก้ไขตัวนี้นะครับ แล้วทำให้สตาร์ทติด แบบปกติได้นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นก็เกิดจาก ตัวนี้เองครับตัวเดียวครับ ที่ตัวที่อุดรูในเนี่ยครับ เกิดการชำรุด และก็ ทำให้สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติดแต่ติดบ้างเป็นชั่วครั้งชั่วคราวแต่แป๊บเดียวก็ ไม่ติดเลยครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ รถคันนี้ก็ใส่คาบูใหญ่ด้วยครับ ก็เลยแก้ยากหน่อย